ครับสวัสดี เอฟ ซี สายหมูที่รักและเคารพทุกๆท่านครับผมมาในช่วงของบุญวัตถุมงคลพ่อพราหมณ์เช่นเคย วันนี้ก็มีพระเครื่องนะฮะที่เพื่อนๆได้ถามไทยกันมาเยอะว่าอยากจะให้หาพระเครื่องรุ่นนี้ มาให้บูชาหน่อยวันนี้พ่อพราหมณ์ก็นำมาให้บูชา นะฮะพร้อมกับจัดโปรโมชั่นสมนาคุณ ให้กับลูกค้าด้วยนะฮะนั่นก็คือ เหรียญ เงินไม่ขาดบ้าน เหรียญเงินไม่ขาดบ้านเหรียญนี้เนี่ยเป็นเหรียญที่ พ่อเจ้าพระคุณหลวงพ่อพระราชบรมยานได้มีรับสั่งให้แก่ท่านเจ้าคุณอนันต์พัทยาโน นะฮะเจ้าอาวาสองค์ ก่อนนะองค์เก่าได้ได้สร้างขึ้นมานะท่านได้สร้างขึ้นมาเมื่อ เดือนตุลาคมปีสองห้าห้าเจ็ดนะฮะตั้งเพื่อมอบให้เป็นของขวัญแก่ลูกหลานหลวงพ่อในงาน ทำบุญครบมรครบวันเกิดหลวงพ่อพระราชพรหมยานนั่นเองนะฮะหรือวันมรณภาพนะหลวงพ่อพระราชพรหมยานนั่นเองแต่เกิดก็คือเกิดใหม่เกิดที่พระนิพพานนะครับ เหรียญเงินไม่ขาดบ้านเหรียญนี้พระท่านทำให้เป็นกรณีพิเศษก็คือให้พรตามชื่อของเหรียญนะฮะก็คือเงินไม่ขาดบ้าน นะ รูปลักษณะของ ทรงเหรียญก็คือเป็นใบโพธิ์นะด้านหน้าก็เป็นรูปของหลวงพ่อพระราชพรหมยานครึ่งองค์นะฮะ ส่วนด้านหลังนี่ก็เป็น ยันนะฮะยันมหาเศรษฐีหรือยันพระคาถาเงินล้าน นะฮะแล้วก็เขียนว่าหลวงพ่อวัดท่าซุง นะ ด้านข้างนี้ก็จะเป็น ยัน มหาบารมีสามสิบทัศนะฮะอิติปรมิตาติงสาอิติสปัญญูมากตาอิติมนุปโตอิติปสุจเตนะโมนะโมพุทธายะ นะฮะ นี่เป็นยันบารมีสามสิบทัศหลวงพ่อท่านบอกไว้ว่าถ้าเกิดท่านใดมีเหรียญลูกหลานคนไหนมีความศรัทธามีเหรียญรุ่นนี้เอาไว้ในบ้านก็คือขอให้อธิษฐานขอบารมี พระท่านขอให้มีเงินไม่ขาดบ้าน ท่านบอกให้อธิษฐานขอแค่นี้พอ นะฮะ เหรียญรุ่นนี้เนี่ย สร้างมาตามดำริของหลวงพ่อพระราชบรมยานที่คุยกับท่านเจ้าคุณอนันต์ พัทยาโนในสมาธิในญาณของท่าน บอกว่าสงสารลูกหลานนะในยุคนี้สมัยนี้เศรษฐกิจก็ไม่ดีทำมาหากินก็ไม่ค่อยคล่องการเงินการทองก็ฝืดเคือง พอหลวงพ่อพระราชบรมยานก็เลยสั่งให้ท่านเจ้าคุณอนันต์เนี่ยได้สร้างเหรียญนี้ขึ้นมานะชื่อว่าเหรียญเงินไม่ขาดบ้านเหรียญเงินไม่ขาดบ้านนี่หมดจากวัดไปตั้งนานแล้วนะ อันนี้พ่อพราหมณ์ไปหาบูชามาที่ท่านเห็นนี่มีเป็นพิมพ์ใหญ่ฮะเป็นพิมพ์ใหญ่มีเหลือไม่กี่องค์นะฮะ แต่ว่าพ่อพราหมณ์เองก็ได้นำมา จัดโปรโมชั่นให้กับ เพื่อนๆนั่นเองนะฮะนั่นก็คือนี่นะฮะโปรโมชั่นของพ่อพราหมณ์นะฮะก็คือ บูชาเหรียญเงินไม่ขาดบ้านพิมพ์ใหญ่หนึ่งองค์นะฮะ สมนาคุณนะฮะอันนี้แถมไม่ได้บวกกลับไปราคาพระนะฮะอันนี้สมนาคุณแถม ธนบัตรขวัญถุงหลวงพ่อกวยชุตินทโรแห่งวัดโคสิตรามจังหวัดชัยนาทหนึ่งใบนะ บูชาหนึ่งองค์แถมหนึ่งใบบูชาสององค์แถมสองใบบูชาเท่าไหร่ก็แล้วแต่หนึ่งองค์ต่อหนึ่งใบนะฮะ ธนบัตรขวัญถุงหลวงพ่อกวยรุ่นแรงครูนี่เป็นธนบัตรที่ทางวัดโคสิตารามจังหวัดชัยนาทได้จัดทำได้จัดสร้างขึ้นมาเนื่องในงานไหว้ครูของหลวงพ่อกวยชุตินทโร นะพุทธาภิเษกเมื่อวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคมปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบนะผู้ที่เป็นประธานในการพุทธาภิเษกก็คือพระเดชพระคุณหลวงพ่อเล็ก แห่งวัดท่าขนุนนะฮะแล้วก็พ่อแม่ครูบาอาจารย์เกจิคณาจารย์อีกเก้ารูปนะผู้ทรง อิทธิคุณนะฮะผู้ทรงบารมีธรรมอันเลิศนั่นเองนะฮะ ด้านหน้าก็จะเป็นรูปเคารพรูปบูชาของหลวงพ่อกวยชุตินทโรพระเดชพระคุณหลวงพ่อเล็กท่านบอกว่าหลวงพ่อกวยท่านมาทำให้ตั้งแต่ ตั้งแต่ยังไม่เริ่มงานตั้งแต่ยังไม่เริ่มพิธีเริ่มพิธีจนถึง สุดจบพิธีแล้วหลวงพ่อกวยก็ฝากบอกหลวงพ่อเล็กบอกว่า เออท่านก็ รักลูกศิษย์ลูกหา นะธนบัตรขวัญถุงเนี่ยท่านทำให้อย่างเต็มที่เต็มกำลังของท่านบารมีแห่งพุทธภูมิที่ท่านได้บำเพ็ญมาในอเนกอนันตชาติท่านรวมประจุลงใน ธนบัตรขวัญถุงรุ่นแรงครูนี้ ถ้าเกิดลูกศิษย์ลูกหาลูกหลานท่านใดที่มีความศรัทธาในหลวงพ่อกวย ท่านท่านบอกว่าให้อธิษฐานขอ ท่าน นะฮะแล้วท่านจะช่วย การช่วยของท่านคือช่วยในการทำมาหากินการค้าการขายการทำมาหากินธุรกิจกิจการงานให้เจริญให้รุ่งให้เรืองให้มั่งให้มีให้สีให้สุขให้มีกำไรกำไรนั่นเองนะฮะดังนั้นถ้าเกิดท่านใดสนใจก็นี่นะฮะก็ มีจำนวนจำกัดนะ <laughs> ไม่ไม่ใช่มีเยอะนะฮะ รุ่นแรงครูนะฮะหลวงพ่อกวยจุตินตโรหลวงพ่อกวยจุตินตโรนี่ท่านเป็นเจ้าตำรับนะฮะแห่งพระคาถาจักรพรรดิมนต์พระกาฬอันนี้เป็นหัวใจของพระคาถานะฮะณสิวังพรหมามะอุนะขอศิษย์ทั้งหลายจงอย่าอดอย่าอยากอย่ายากอย่าจนอย่าต่ำกว่าคนอย่าจนกว่าใครนะฮะอันนี้คือพรของหลวงพ่อกวยจุตินทโร นะฮะถ้าเกิดท่านใดสนใจก็มีจำนวนจำกัดครับบูชา พระเหรียญเงินไม่ขาดบ้านหนึ่งองค์แถม อันนี้แถมสมนาคุณให้กับเพื่อขอบพระคุณ ลูกค้าผู้มีอุปการะคุณนั่นเองนะฮะแถมธนบัตรหลวงพ่อกวยหนึ่งใบนะฮะ พ่อพราหมณ์เขาบอกไว้ว่าถ้าท่านใด ไม่มีเหรียญเงินไม่ขาดบ้านเนี่ยอยู่กับบ้านอยู่กับกระเป๋าอยู่กับรถเนี่ยในภายภาคหน้าเดี๋ยวจะเสียใจนะเพราะว่า หายากหาไม่มีแล้วพ่อพราหมณ์หาไม่มีแล้วไปเหมาบูชาเหมาเข้ามานะฮะอันนี้เป็นพิมพ์ใหญ่เลยด้วยเป็นพิมพ์ใหญ่ท่านใดสนใจก็แอดไลน์มาสอบถามได้ฮะที่ ไอ ดี ไลน์เมธแปดแปดสี่เจ็ดภาษาอังกฤษตัวเขียนเล็ก M E A D แปดแปดสี่เจ็ด นะครับผมสวัสดีครับ